ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ดมกราคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ใบนี้ครับปู่ชัย เบ่งปันทานรอสอนอร้อยสิบหน่อย เบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่ง นะเบ่งปันเก้าศูนย์เลขหนึ่ง เบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ครับสิบล่าง สิบล่างแบบ แบบสองสูตรนะท่าน สูตรที่หนึ่งฝั่งซ้าย สองเก้าสามสี่ แล้วก็ฝั่งขวามือสามสี่ สรุปแล้วชูนสามชูนสี่ชูน ชูนสามแล้วก็สี่นะชูนสองตัว ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้เทพบันลือสูตรขั้นเทพ เบ่งปาน เด่นล่าง หนึ่งสอง หนึ่งสี่หนึ่งหก สองสี่สองหก และก็สองห้านะเบ่งปันห้าชุด เบ่งปันห้าชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง เทพบันลือสูตรข้ามเทศเจ้าของแนวทาง ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ความทรงจำ เบ่งปันแนวทาง เด่นล่าง แบบสองตัวอดีตที่แล้วศูนย์สองหลุด อดีตที่แล้วหลุดไปนะห้าหนึ่งหลุดไป เนื้อทันใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดเก้านะเจ็ดเก้า แบ่งปันสองตัว แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง เจ็ดเก้านะเจ็ดเก้าขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผม ใบนี้ใบพีสามตัว เด่นรอสนอ สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดหลักร้อย หลักสิบและก็หลักหน่วยแบบสามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ ใบหนาด รวมครบบุญ ก็แบ่งปัน อดีตผ่านครบนะใบนาบ ฝั่งลูจิเลตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ดับหนึ่งดับสี่นะ แล้วก็ฝั่งขวามือลูจิเลต ก็แบ่งปัน ดับหนึ่งเช่นกันนะ สรุปแล้วก็ แบ่งปันดับ ดับหนึ่งสี่นะ ดับหนึ่งแล้วก็ดับสี่ก็เหลือศูนย์สองสามห้าหก เจ็ดแปดเก้านะ ก็ขอบคุณขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ดับตัวเดียวก็เหลือเก้าตัว จับ ศูนย์ครบร้อยสิบหน่วย ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยโชด แบ่งปัน สิบหน่วยบน แบ่งปันดับ ดับแปดตัวเดียว ดับแปดตัวเดียวนะ ดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางคัด คู่ชุดเต็มล่างนานา เทพชาย ก็แบ่งปันเหลือคู่เด่น หนึ่งเจ็ด เก้าสี่เก้าสามนะ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่เก้าสาม ก็แบ่งปันคัด เหลือแค่สามคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะเทพชายกับ ชุดเต็มล่างนานา คัดคู่เด่นชูนนะท่านชูนคู่เด่น ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ใบพีสามตัว เบ่งปานดับ สิบบน ดับสี่ดับหก ดับสี่แล้วก็ดับหกนะดับสองตัวสองเที่ยวเนาะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วดับผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันดับ สี่แล้วก็ดับหก เบ่งปันดับสองตัว ให้พิจารณาดับสิบบน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับหน่วยบน ก็แบ่งปันดับหนึ่งดับเจ็ดดับหนึ่งแล้วก็ดับเจ็ดนะ ดับหน่วยบนนะ แบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณา ใบพีสามตัวก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมวิ่งล่าง เบ่งปันหนึ่งกับสองนะวิ่งหนึ่งกับสองนะ วิ่งหนึ่งแล้วก็สองวิ่งสองตัวให้พิจารณาเทพบันลือ เทพบันลือ สูตรขั้นเทพเนาะ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยก็ แบ่งปันเด่นสอง ศูนย์เก้า ชอบสองกับศูนย์ ดึงศูนย์นะดึงศูนย์ ก็แบ่งปันเด่นสองศูนย์เก้าชอบสองศูนย์ และก็ชอบ ตัวเด่นศูนย์ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ท่านคีท่านเก้ เดี๋ยวท่านดับล่าง ดับ ซี ตัวเดียว อดีตที่แล้วดับหกนะผ่านเนาะ อดีตที่แล้วก็ดับผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับล่างสี่นะดับล่างสี่ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้อาเทพ นะอาเทพ สิบหน่วยบน ศูนย์สามแปดเก้า ศูนย์สามแปดเก้านะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะอาเทพ อาเทพเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง ดับล่างตัวเดียวแปดนะ ดับล่างตัวเดียวแปดโชตนะโชต เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทางสอหลอ สิบล่าง เก้าสองสามสี่ เก้าสองสามสี่นะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เน้นตัวชนหน่วยล่างสองสูตรนะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนหนึ่งตัวเดียว แนวทาง หน่วยล่างนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ไปต่อกันใบนี้ครับผม ใบนี้ครับใบนี้ครับ เม Thaku เบ่งปันทันล่าง สองสี่ สองห้าสองหนึ่งสี่หก เจ็ดหก เจ็ด สี่เก้าสี่เก้าเจ็ด เน้นสองสี่สี่หกเก้าสี่นะ ก็ แบ่งปันหลายชุดให้พิจารณา ถ้าว่าชมคลิปนี้ก็เราคงเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม